พักไปเถอะเดี๋ยวกูจัดการเอง สวัสดีครับผม แคมปิ้งปีนี้ของเรานะครับ เบื้องครับบคนเด่น จากแหลก จากเอียง รถบักใหญ่หนึ่ง นี่คือสถานที่ของเรานะฮะที่เราจะมาตั้งแคมป์ เดี๋ยวจะเคลียร์ พื้นที่ออกให้ดีๆ แล้วก็จะ มา นั่งกินข้าวตรงนี้ หมูอ้วน หิวข้าวไหมไอ้หมู ปีนขึ้นไป
มา
แพ้มากินเบียร์ไว้วะ ดูหน้าตาคนสมัยเรานะครับ นี่คือ แหล่งอาหารของเราแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้แดกหรือเปล่านะครับ
ไป หานอน
แผนกอ้วนรั่ว เราจะ ขนของกันสักครู่นะครับ นี่ดื่มแก้เมื่อย แค่นี้แหละ